สวัสดีค่ะ ชาโลมค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีราไทย ดิเจริญ ชื่อเล่นชื่ออัลฟ่าค่ะ หนูอยู่บทหัวใจพระคริสต์ และวันนี้หนูจะมาท่องสารบัญพระคัมภีร์ให้ฟังค่ะ ปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวา ผู้วินิจฉัย นางรูธ 1 ซามูเอล 2 ซามูเอล 1 พงศ์กษัตริย์ 2 พงศ์กษัตริย์ 1 พงศาวดาร 2 พงศาวดาร เอสรา เนหมี เอสเตอร์ โยบ สดุดี สุภาษิต ปัญญาจารย์ เพลงซาโลมอน อิสยาห์ เยเรมีย์ เพลงคำควร เอเสเคียล ดาเนียล โอเชยา โยเอล อาโมส โอบาดี โยนาห์ มีคา นาฮูม อาบากุก เศฟันยาห์ ฮักไก เศคาริยาห์ มาลาคี มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการ โรม 1 โครินธ์ 2 โครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟิลิปปี โคโลสี 1 เธสะโลนิกา 2 เทสะโลนิกา 1 ทิโมธี 2 ทิโมธี ติตัส ฟีเลโมน ฮีบรู ยากอบ 1 เปโตร 2 เปโตร 1 ยอห์น 2 ยอห์น 3 ยอห์น ยูดาห์ วิวรณ์ สวัสดีค่ะ